สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ LineGetRich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาสู่กับเกมที่อยู่กับใน Miko Series นะครับผมที่จริงน่าจะไม่ใช่ Miko Series แต่ว่าขอเป็นยกว่าเป็น Miko Series แล้วกันนะครับผมซึ่ง Miko Series เนี่ยประจำวันนี้ก็จะเป็นสาวน้อยโซฟีนะครับผมซึ่งแลกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมแบบโอ้โห ร้อนจนแบบร้อนจนเข้าไส้เข้าเกิงนี่ครับผมก็แน่นอนว่าแลกไปนะครับผม หมื่นห้าพัน นะครับผมแน่นอนถามว่าทำไมถึงอยากแลกไม่มีแล้วก็ประเด็นคือ ทำไมอ่ะก็คนอยากจะเล่นเนาะโอเคนะครับผมซึ่ง skill ก็จะมีดังนี้นะครับผม เมื่อเริ่มต้นของฉันโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ย้ายในพื้นที่อาคารภายในแถวและสร้างอาคารเนอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถสร้างแลนด์มาร์คทั้งหมดภายในแถวได้นะครับผมส่วนอีก skill หนึ่งก็จะเป็นเมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คแบบสุ่มพื้นที่ของฉันทีมและพื้นที่ว่างและเมื่อการแจ้งเตือน victory โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การครั้ง victory สองครั้ง จี้ที่จะออกไปก็คือหนึ่งโดนสร้างโล่นะครับผมออฟ ออกเกาะสองจะแผ่น double wing ออฟสร้างคุกกี้สามอุปกรณ์เขียนแบบ super dimension ออฟดูหนังสามช่องและสี่หมวกเทพเจ้ารานะครับผมออฟถอด double คุกกี้นะครับผมโอเคซึ่งจี้ก็จะมีตามนี้นะครับผมเกมจะเป็นยังไง โปรดรับชมกันได้เลยนะครับผม let's go เอาผมตาแรกเจอกับโอ้โหดาร์กไมอาเลยปัทเทอร์ อ่าดาร์กไมอาเลยโอ้ยแต่อย่าไปประมาทนะมีคนเล่นดาร์กไมอาเก่งก็มีอยู่นะครับผมทอยไป double สิบไปเบิ้ลแปดโอ้โหสุดยอดไปออกเกาะลูกโอเคเบิ้ลสองโอ้ยออกสามอ่ะ โอเคครับผมสร้างครับโอเคทอยต่อครับทอยสองครับอ่าเดี๋ยวมาสุ่มออกโอเค เอาละก็น่าจะได้อยู่มั้งนะโอเคมาตรงนี้เชียบสร้างตรงนี้ ชึบชึบ โอเคทอยต่อครับทอยสิบครับ ไปเลยลูกโอเค เอ้ยอย่าบอกว่าจะจบแล้วอะ อย่าบอกว่าจะจบแล้วอะเฮ้ย เดี๋ยว โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบแล้วเหรอจี้ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้อ่านโอเคเบอร์สองครับขอทำงานจบเพียงแค่นี้ครับผมโอเคดูจี้ของดาร์แมนครับผมดาร์แมนจะใส่คือหนึ่งลิงหมกเด็กมปลายออฟสร้างใหม่มาสององค์กรที่แบบสายลับออฟมาเบิลเอออฟคอมมูนมาเบิลสามปืนความสูงเหนือฟ้าหมอปลาออฟค่าก่อสร้างและสี่มีจังหวะที่ถูกปลุกออกมาเบิลเงินกู้โอเคแล้วก็ซึ่งแน่นอนจบเกมแล้วล่ะแค่นี้ น่าจะจบแล้วเอ้ยสอง turn what the โอ้ รายที่สองก็เจอกับโอ้โหฮาโลวีนบาร์โชรี่เลยนะครับผม ก็มาดูจี้เครื่องรางที่จะใส่ครับผมจี้เครื่องรางที่จะใส่ก็คือหนึ่งรีโมทเด็กปอปลายนะครับผมออทับเบิลสองแกนไม่ได้รีโมทออฟป้องกันสามรีโมทเคแบบระบินออฟมาเบิลและสี่ปืนฟองสูงเหนือฟ้าหมอปลายออฟตัดฟ้านะครับผมไอจี้ลิงอ่ะตัวดีเลยแม่งจะ มันเป็นเหมือนจี้ฆ่าคนอื่นอ่ะเอาจริงๆจี้ลิงบางตัวที่แบบ น่ากลัวคือผมไม่ดูถูกนะ โดนมาแล้วไงประเด็นนะครับผมโอเคถอยสิครับไป ได้ double หกเออฮะขอบคุณครับไปสร้างสร้างให้หกออกสร้าง landmark ออกครับเราจะมาตรงนี้ โอเคมาถอยต่อครับ ทอยสองครับไป สวยอยู่อือฮึแล้วก็ทอยสองอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวเราจะบินมาตรงนี้ซื้อครับ โอเค ซื้อไป ซื้อไปโอเคสร้างออกโอ้โหสร้างโคตรดีเลย จะจบแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนดูก่อนถ้า warp ออกคือจบอะจริงๆโอ้โหมีดาบด้วย warp ออกครับโอ้โห warp ออกคือ ยังไงอะทอยสิบ ดูดิโอ้โห ไปแล้วสอง turn โอ้โห bye bye โอ้ไวเกิน โอ้ ตาสุดท้ายก็เจอกับโอ้โหฮาโลวีนบาโทรี่อีกแล้วโอ้ก็อ่ะจ้างเหอะขอดูจี้ก่อนโอ้ เอ่อจี้ก็อ่าฮะยังถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ก็มาดูจี้กันนะครับผมจี้ที่เราใส่ก็คือหนึ่งน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ สองปืนหมัดพิฆาต สามสุดยอดวงเขียนแบบออฟป้องกันและสี่ตำรามหาบัณฑิตนะครับผมโอเคมีออฟ ขโมยบาเบิลด้วยปะทอ ร้ายไม่เกิดร้ายเกิดนะร้ายเกิดหยิบพื้นที่โอเคทอยสี่ครับมาเอฟเฟกต์เบิร์นไม่ออกเพราะว่า jetpack double wing ไม่เมอ สุดยอด สร้างครับสิบสองครับ ทอยได้เก้าโอ้โหจบเลย สร้างครับโอเค อ่าฮะเราจะมาตรงนี้ปึ๊บ สร้างครับ โอเคสร้างออกเดี๋ยวเราเบิ้ลสองถ้าเราเบิ้ลสองแล้วก็ไอ้น่าจะได้อยู่นะ เราก็สามารถเก็บ tourism ได้ เบิ้ลสองครับ เอฟเฟกต์ของ jetpack ออกครับมา สวยแล้วก็เบิ้ลสิบสองโอ้โหสร้างออกแต่สร้างออกดีนะสร้าง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแม่งเอาจริงๆน่ากลัวสร้างครับโอเคเบิ้ลอีกทีนึงครับสองไป โอเค ไอ้ยาตกคุกโอ้โหไม่ออกก่อนด้วยประเด็นเยี่ยมเลย yes โอเค ออกไหมไม่ออกครับไปพอยเจ็ดโอเค น่าจะจบแล้วล่ะมา ลองสั่งไม่พิเศษที่จริงผมอยากจะทดลองจี้จี้นึงคือจี้ตำรามหาบัณฑิตเหมือนกันนะไอ้จี้ชิ้นเนี่ย ผมอยากจะทดสอบเหมือนกันว่า เวลามันทอยเบิ้ลเนี่ยนะครับผมเวลามันทอยเบิ้ลอ่ะแล้วเกิดเรามีแค่สร้างสามหลังนะจะน่ากลัวขนาดไหนอ่าโอเคก็ผมเอาสิบสองไป ก็น่าจะจบแล้วล่ะปัญหาคือไปหาซีอยู่ไหน teleport ครับไปตรงนี้โอเค แล้วเบิ้ลสิบสอง เบิ้ลสิบก็ได้ โอเคเบิ้ลสิบครับไปเดี๋ยวผมจะพยายาม หาของดีก่อนสิบสองครับผมจะหานี่ก่อนประเด็นอ่า นี่ครับมา ผมจะหาชิ้นเดียวเอาจริงๆชิ้นเดียวเนี่ยแหละ มันอยู่ไหนแปรงทาสีอะไอแปรงทาสีมันอยู่ไหนประเด็น แปรงทาสีอยู่ไหนจ้า อ้าวมีอุดวิอุดไปเลยครับผมผมจะเอาโทริซึม พอดีอยากได้เกาะมากเลยโอเคเบิร์นสิบอือฮึ โอ้ยห้า โอเค ดูดิ โอเควางไปทอยสองครับไป โอ้โหโอ้โห เยี่ยมเลยไปเลยเอาครับมาเลยชึบชึบชึบ ไป โอเค มาอีกทีนึง สวยงามมาเดี๋ยวเราจะไปซื้อดักก่อนว่าแต่แปรงทาสีฉันอยู่ไหนฉันก็บอกว่าแปรงทาสีอยู่ไหน แปรงทาสีอยู่ไหนอุ้ยสามเอ็มตามไป โอเคแปรงแปรงแปรงอยู่ไหนแปรงไม่อยู่ อ้าวฮะเอ้ยเดี๋ยวแปด โอเค ขอเป็นอะไรดีๆหน่อย teleport ครับ มาตรงนี้ อยู่ไหน ตอบมาแปรง แปรงอยู่ไหนโอ้โห ไม่ขึ้น แปดครับ ขึ้นเยอะแปรงทาสีอยู่ไหน แปรงอยู่ไหน บอกมาแปรงไม่ขึ้นอ้าฮะ สุดยอดเลยพ่อคุณแปรงไม่ขึ้นตอนนี้คือหาคือเกมเนี้ยอย่างเดียวหาแต่แปรง หาแต่แปรงไอ้อย่างอื่นนะไม่อยากคือผมอยากได้นี่ผมอยากได้เกาะ คือชนะแล้วไงแต่ปัญหาคือผมอยากได้เกาะมากกว่าเนี่ยก็มาโจมตีย้อนออกเชียวนะครับไม่กลัวจะพัดแต่ไม่วิ่งออกครับทอยสองครับ ออกออกข้างได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเออหาแปรงหน่อยดิอยากได้แปรงอ่ะขอแปรง แปรงอ่ะรู้จักไหมอยากได้แปรงอ่ะโอ้โห เอ้ยเนาะ นี่ฉันต้องวิ่งวนไหมเนี่ยถามจริงโอเควนไป ไปวนไป แปรงไหนประเด็นแปรง โอ้โหอยู่นู่น เออเดี๋ยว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 ทอยสิบครับขอไอ้นี่ tele ขออะไรก็ได้มา teleport อะไรก็ได้มายึด landmark โอเค ยึดครับดูดิให้เหอะ ให้เหอะมึงไม่ให้อีกโอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆเลยเพื่อนโอ้อยากได้ก่อน ไอ้ไม่อะประเด็น สร้างลูกดำครับสร้างตรงนี้ครับ ทอยสิบสองครับไป ลงคุกเถอะลูกสิบเอ็ดเช็ดเคโอเคไม่มีฟอร์ม หก เอ็ม ไม่ให้อ่ะ จะบอกมึงเอาแปลงไปนะ ไอ้เหี้ยมึงเอาแปลงไปอีก อ้ายได้เล่นเล่นอยู่เล่นได้นานอยู่ <laughs> อยากได้แปลงอย่างเดียวประเด็น เฮ้ยต่อเวลาเก่งจริงเจ ฉันนี่ต่อเวลาเก่งจริงทอยเจ็ดครับโอเค แต่บ้านถูกอยู่ไม่ต้องห่วง ทอยห้าครับ ห้าเหอะลูกโอเค ขอทำการจบคลิปเลย เปล่าหรอกอยากได้กุญแจไม่มีอะไรหรอก โอเค ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมโอเคก็เป็นตัวละครที่เออพูดได้ว่าเอาจริง เฮียสุดๆตัวแบบโอ้โห คือแม่งสร้างผุดเป็นผุดบ่อยอะ จี้แพ้ทางก็น่าจะมีพวกโดรนก่อสร้างอะพวกโดรนก่อสร้างโดรนคอปปี้อะเออไอพวกเนี้ยจี้เนี่ยน่าจะแพ้ทางเยอะเลยนะครับผม เฮ้ย จบสักทีโอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ขอทำการจบคลิปไปเท่านี้ครับผมเราก็จะรู้นะว่าสาวโซฟีก็โอเคโหดก็โหดอยู่นะแต่ไอที่พีคก็คือไอตรงสร้างสิบสามเซนสิบสามเปอร์ไม่งโหดมากถึงไม่ต้องรอถึงขั้นเก้าสิบเปอร์ เออ น่ากลัวเอาจริงสอง turn สาม turn ก็จบได้แล้วแต่เมื่อกี้มันรีรอเพราะอย่างเดียวอยากได้กอผมอยากได้กอเฉยๆนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ขอทำการจบคลิปเพียงนี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดกันได้จริงๆโปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไปกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย